วันที่ 28 สิงหาคม 2566 เวลา 9:30 น.ณ ห้องประชุมโรงแรมอิมพีเรียลแม่ฮ่องสอนรีสอร์ท นายประเสริฐประดิษฐ์ ผู้ประสานงานเครือข่ายประชาคมงดเหล้าจังหวัดแม่ฮ่องสอน กล่าวรายงานต่อนางสาวมัลลิกาจีนาคำ นายกเทศมนตรีเมืองแม่ฮ่องสอน ประธานในพิธีเปิดการอบรมเยาวชน โครงการพัฒนาศักยภาพแนวคิดเชิงบวกเยาวชนแม่ฮ่องสอน พื้นที่อำเภอเมือง กิจกรรมการอบรมเพื่อพัฒนาแกนนำเยาวชน โดยการขับเคลื่อนงานของเครือข่ายเยาวชนเข้มแข็ง YSDN นายกันตพงศ์จองนัน เจ้าหน้าที่ YSDN องค์กรเครือข่ายงดเหล้า สคล ได้กล่าวว่า การอบรมเยาวชนครั้งนี้ได้รับการสนับสนุนจากองค์กรเครือข่ายงดเหล้า สคล และสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ สสส ซึ่งการอบรมในวันนี้เป็นส่วนหนึ่งของการสร้างแนวคิดเชิงบวกให้กับแกนนำเยาวชน เพื่อให้มีความรู้ความสามารถ มีทัศนคติที่ดี และมีภาวะความเป็นผู้นำในการทำงาน มีทักษะการสื่อสาร มีความคิดที่สร้างสรรค์ และสามารถก้าวสู่การเป็นแกนนำเยาวชน เพื่อก่อการดี พร้อมปกป้องเพื่อนๆเยาวชน จากเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ รวมถึงสิ่งเสพติดอื่นๆ ส่งผลให้เป็นเยาวชนที่มีเป้าหมายของชีวิตที่ชัดเจน มีความมุมานะ กล้าคิดกล้าทำ กล้าเสนอแนวคิดที่สร้างสรรค์ เพื่อนำพาตนเอง ครอบครัว และสังคมประเทศชาติต่อไป
จริงๆแล้วสสเข้ามาขับเคลื่อนงานปัจจัยเสี่ยงในจังหวัดแม่ฮ่องสอน 12 ปี ตั้งแต่ปี 54 นะครับเราเน้นงานบุญประเพณีปลอดเหล้ามาก่อน นะครับตอนหลังมาเนี่ยเราเห็นว่างานบุญประเพณีปลอดเหล้ามันเกิดกระแสแล้ว มันเกิดกระแสที่ดีนะครับผู้คนก็เลียนแบบกันคือไม่เอาเหล้าไม่เอาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เข้ามาในงานกิจกรรมบุญประเพณีไม่เอามาเลี้ยงไม่ทำให้เกิดความเสียหายนะครับแล้วเราพอตอนหลังมาก็เริ่มมีปัญหาเรื่องเด็กเยาวชนแล้วก็หันไปเรื่องเด็กเยาวชน ดึงเด็กกลุ่มนี้มานะครับทั้งกีฬาทั้งดนตรี ทั้งกิจกรรมอบรมกิจกรรมเข้าค่ายสารพัดกิจกรรมครับที่จะพยายามดึงเด็กเหล่านี้ ให้เด็กเหล่านี้เขาตระหนักรู้ถึงโทษของปัจจัยเสี่ยงต่างๆโดยเฉพาะเรื่องเหล้ากับบุหรี่นะครับตอนหลังมาก็เรื่องกระท่อมแล้วก็กัญชาครับ ก็
อย่างแรกที่เราต้องทำก็คือเรื่องของการพัฒนาด้านการศึกษานี่แหละครับ การศึกษาเนี่ยครับเพราะว่า เด็กแม่ฮ่องสอนเนี่ยถือว่าเป็นเด็กที่ยังขาดโอกาสค่อนข้างเยอะโดยเฉพาะเรื่องการเรียน แล้วก็การสนับสนุนเรื่องของการเรียน ของแม่ฮ่องสอนเราเนี่ยเป็นจังหวัดที่ขาดมากๆเลยทีเดียว สังเกตได้จากการที่ การประเมินทางด้านการศึกษาในแม่ฮ่องสอนของเราเนี่ยก็ติดอันดับเกือบสุดท้ายของประเทศไทยนะครับ ส่วนวิธีการก็คงจะเริ่มต้นจากการที่พัฒนาเรื่องของความตั้งใจสร้างแรงจูงใจให้กับเด็กครับอาจจะเริ่มต้นในเรื่องของ inspiration เรื่องแรงบันดาลใจที่เป็นเรื่องสำคัญครับ เพราะว่าการพัฒนาเด็กเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญที่ต้องนำไปสู่การพัฒนาตัวจังหวัด พัฒนา บ้านเรือน พัฒนาชุมชน พัฒนา ครอบครัวของตัวเองครับไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวถ้าการศึกษาของบ้านเราเนี่ยถ้ายัง ไม่ได้รับการพัฒนาเท่าที่จำเป็นเท่าที่ควรเนี่ย ต่อไปบ้านเราแม่ฮ่องสอนเราเนี่ยก็ยังเป็นเมืองที่อาจจะต้องที่เรียกว่ายากจนที่สุด แล้วก็ มีการพัฒนาในสิ่งต่างๆ ในเรื่องของสาธารณูปโภค ในเรื่องของการ คมนาคมอะไรต่างๆ พวกนี้ก็จะช้ากว่าทุกจังหวัดในประเทศไทยครับ
กิจกรรมวันนี้ก็เราก็จะ นำเยาวชนทั้งหมด 4 โรงเรียนด้วยกันฮะ4โรงเรียนด้วยกันมาร่วมกันอบรมพัฒนาแนวคิดเชิงเขาให้มี เปลี่ยนเขาเรียกไม่เชิงว่าปรับเปลี่ยนเขาเรียกว่า ให้เขา อยู่ร่วมสังคมการใช้ชีวิตในทาง สร้างสรรค์นะฮะทำอะไรก็ได้ให้เด็กมีแนวคิด ในกิจกรรมใดๆเพียงแต่ว่าในนี้ที่เราทำกิจกรรมเนี่ยเพื่อให้เขาเนี่ย ดึงศักยภาพตรง ออกมานะฮะเพราะว่าเด็กๆแม่ฮ่องสอนเนี่ยค่อนข้างเป็นเด็กที่ ฮะหลากหลายชาติพันธุ์หลากหลายวัฒนธรรมฉะนั้นเราก็เลยกิจกรรมเนี่ยเพื่อละลายพฤติกรรมของเขาในการที่แสดงออกในทางที่สร้างสรรค์แต่ละโรงเรียนแต่ละโรงเรียนเนี่ยเพราะว่ากิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมระยะยาวเพราะต่อไปปลายปีเราก็จะมีค่ายเยาวชนด้วยนะฮะเอาเด็กหลายๆโรงเรียนหลายๆสถานที่เนี่ยมารวมกันมายำรวมกันนะฮะแต่วันนี้ก็เป็นลักษณะแต่เป็นเอาแกนนำฮะแกนนำแต่ละโรงเรียนเนี่ยมารวมกันมาพัฒนาของเขาเนี่ยให้มีทัศนคติมีความคิดสร้างสรรค์แบบไหนได้และถ่ายทอดประสบการณ์จากคนที่ทำงานกับเด็กเยาวชนโดยเฉพาะอย่างคุณหมอรอนอะไรพวกนี้ฮะ